สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซตนะคะ อี พี ที่ เก้าสิบสี่ นะคะ หนึ่งเซตจะมีสี่กระถางเนาะ จะเป็น ไม้ป้ายไม้ด่าง แล้วก็มีไม้กัดสีนะคะ ในหนึ่งเซตเนาะ เป็นไม้มีชื่อทั้งหมดนะคะ สี่กระถางราคา สองร้อยแปดสิบ บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ปูลงคลิปวันที่ สิบเจ็ด สิงหานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันที่ สิบแปด สิงหานะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นสามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ ก่อนรับชมคลิปปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์คลิปให้ปูด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นและการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปของปูเนาะ เรามาดูเซตที่หนึ่งกันนะคะ เซตที่หนึ่งกระถางที่หนึ่งจะเป็นหนุ่มเมืองกรุงนะคะ เป็นไม้ไม้ด่าง ด่างขาวด่างเหลืองเนาะนี่นะคะ ด่างทุกใบหลอดใหม่ก็ด่างนะคะ ไม้ทุก ทุกต้นจะอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ กระถางที่หนึ่งเป็นไม้แยกหน่อนะคะ หนุ่มเมืองกรุง กระถางที่สองจะเป็นปวงชนนะคะ ปวงชนไม้แดงป้ายเขียวนะคะ นี่นะคะ ไซส์ก็ประมาณนี้ นี่นะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะ เขาก็จะมีสะกิดด่างมาอย่างนี้เนาะ ผ่าจากแม่ด่างนะคะ นี่นะคะ ศิลาหุ้มทอง กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็น พันดาวนะคะ เม็ดดาวกัด สวยแล้วนะคะ นี่ นี่เนาะ พันดาวกระถางที่สี่ เซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่ง ดูเซตเผื่อไว้ด้วยนะคะ เผื่อ เซตที่อยากได้ขายไปแล้วเนาะ ก็หาเซตสำรองไว้นะคะ เซตที่สองกระถางที่หนึ่งจะเป็นชายชนนะคะ ชายชนนี่ อันนี้ใบใหม่ล่าสุดเนาะ นี่นะคะ ป้ายทุกใบนะคะ ชายชนกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นศิลาเพชรนะคะ ศิลาเพชร นี่นะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะ องค์หญิงทอฝันนะคะ นี่นะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นเวทมรกตนะคะ เวทมรกตจะเป็นไม้ ไม้ด่างนะคะ นี่นะคะ ดูต้นแม่ได้เลยเนาะ นี่นะคะ เวทมรกตนะคะ จะเป็นไม้ด่างขาวนะคะ เซตที่สองนะคะ เซตที่สอง เซตต่อไป เซตที่สามนะคะ เซตที่สามกระถางที่หนึ่งจะเป็นนารีบูรพานะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นารีบูรพานะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นยาย่านะคะ ยาย่าไม้กัดสีเนาะนี่นะคะ ดูต้นแม่ได้เลยนะคะเพิ่งฟื้นเนาะต้นแม่เขาโทรมไปนะคะนี่นะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้วหน้าชมพูเนาะนี่นะคะ ใบใหม่ ไซส์นี้ก็อัพขึ้นหกขึ้นแปดได้เลยนะคะธาตุบางแก้วนะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นสวรรคโลกนะคะ สวรรคโลกจะเป็นไม้ด่างเนาะ นี่นะคะ สวรรคโลก กระถางที่สี่ เซตที่สามนะคะ เซตที่สาม เซตต่อไปนะคะ เซตที่สี่นะคะ เซตที่สี่กระถางที่หนึ่งจะเป็นเจ้าสาวนะคะ เจ้าสาว นี่นะคะ เอาไปเดี๋ยวเผื่อใบไหนใบหนึ่งเขาเปิดเขาป้ายขึ้นมานะคะเนี่ยแต่ไซส์นี้นี่คืออัพขึ้นหกขึ้นแปดได้เลยเนาะนี่นะคะ ทรงแบบพุ่มสวยเลยนะคะ กระถางที่หนึ่งนะคะ เจ้าสาว กระถางที่สองจะเป็นเจ้าเวียงพิงนะคะ เจ้าเวียงพิงก็จะเป็นไม้ด่างนะคะ นี่นะคะ เจ้าเวียงพิง อัพขึ้นหกได้เลยเนาะนี่นะคะ เจ้าเวียงพิงนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นหนุ่มเมืองกรุงนะคะ หนุ่มเมืองกรุงจะเป็นไม้ด่างขาวด่างเหลืองนะคะ นี่เนาะหนุ่มเมืองกรุง กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นชายชนนะคะ ชายชนอันนี้ใบใหม่เนาะ แฟดมาเลยนะคะ ชายชนนะคะ กระถางที่สี่ เซตที่สี่นะคะ เซตที่สี่เซตต่อไปเซตที่ห้านะคะ เซตที่ห้ากระถางที่หนึ่งจะเป็น เทวกรรมรังรักนะคะ อันนี้ใบใหม่เนาะนี่นะคะ ด่าง มาแบบนี้นะคะ ด่างก็ด่างทุกใบนะคะ ด่างแบบประปรายเนาะนี่นะคะ ไซส์นี้ก็อัพขึ้นกระถางใหญ่ได้เลยนะคะ กระถางที่หนึ่ง เทวกรรมรังรัก กระถางที่สองจะเป็น พรหมพิมานนะคะ พรหมพิมานนี่นะคะ ป้ายสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ พรหมพิมานกระถางที่สองนะคะ พรหมพิมาน กระถางที่สามจะเป็น ธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้วเนาะไซส์นี้ก็อัพขึ้นกระถางแปดได้เลยนะคะ ต้นโตแล้วนะคะธาตุบางแก้วนะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นสยามเพร์ลนะคะ เป็นกระจุกเลยสี่ต้นห้าต้นนะคะ นี่นะคะ สยามเพร์ลนะคะ นี่สยามเพร์ล โตมาใบเขาจะออกเป็นสีเลือดหมู น้ำตาลเลือดหมูนะคะ เซตที่ ห้านะคะ เซตที่ห้าเซตต่อไปเซตที่หกนะคะ เซตที่หกกระถางที่หนึ่งจะเป็นสีพนมมาศนะคะ นี่นะคะ ด่างมาแล้วเนาะนี่นะคะ ด่างมานิดๆนะคะ สีพนมมาศดูตัวอย่างต้นแม่ได้เลยนะคะ นี่ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นเทพสายรุ้งนะคะ นี่นะคะ ด่างมาอย่างนี้นะคะ เทพสายรุ้งนะคะ นี่ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นนางสุชาดานะคะ นางสุชาดา กระถางที่สามนะคะ กระถางที่สาม นางสุชาดา กระถางที่สี่อือหือนพเก้านะคะ หลอดใหม่กำลังจะมาเนาะกำลังท้องอยู่นะคะ แต่ใบนี้หือ ด่างสวยนะคะนี่นพเก้านะคะนพเก้า เซตที่ หกนะคะ เซตที่หก เซตต่อไปเซตที่เจ็ดนะคะ เซตที่เจ็ดกระถางที่หนึ่งจะเป็น คุ้มทรัพย์นะคะ คุ้มทรัพย์เป็นตัว ด่างนะคะ ด่างน้อยเนาะนี่นะคะ คุ้มทรัพย์นะคะ ดูตัวอย่างต้นแม่ได้เลยนะคะ คุ้มทรัพย์นะคะ กระถางที่หนึ่งนี่อันนี้คือล้นเลยเอาไปอัพขึ้นหกขึ้นแปดได้เลยนะคะ คุ้มทรัพย์กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะ มีสองต้น สามต้นเลยนะคะสามต้นในกระถางนะคะเนี่ยเอาไปไล่แดดนะคะ สามต้นในกระถางเศรษฐีสุพรรณกระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นเพชรมณฑลนะคะ เพชรมณฑลนี่หน้ามาแล้วนะคะ นี่หลอดใหม่ก็มาแล้วเนาะ เพชรมณฑลนะคะ อัพขึ้นกระถางหกได้เลย กระถางที่สี่จะเป็นสยามพหุรงค์นะคะ สยามพหุรงค์ ดูต้นแม่ได้เลยนะคะ โตมาใบเขาจะใหญ่เนาะนี่นะคะ แล้วก็จะติดด่างมาอย่างเงี้ย แบบเนี้ย นี่นะคะ สยามพหุรงค์ เซตที่เจ็ดนะคะ เซตที่เจ็ดเซตต่อไปเซตที่แปดนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นมงกุฎจักรพรรดินะคะ นี่นะคะ หลอดใหม่มาก็ด่างนะคะ นี่มงกุฎจักรพรรดิดูต้นแม่นะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองยาย่านะคะ มีสองต้นในกระถาง เป็นไม้กัดสีชมพูนะคะ ยาย่าเนาะนี่นะคะ ปลูกเป็นฟอร์มกอถ้ากัดสีมาก็คือสวยเลยนะคะ นี่กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นนารีบูรพานะคะ นารีบูรพา ไซส์นี้ก็อัพขึ้นหกได้เลยนะคะ นารีบูรพากระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นเดือนพฤศจิกายนนะคะ นี่นะคะ หายากอยู่เหมือนกันนะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ นี่นะคะ กระถางที่สี่เซตที่ แปดนะคะ เซตที่แปด เซตต่อไปเซตที่เก้านะคะ เซตที่เก้ากระถางที่หนึ่งจะเป็นยอด ยอดเอ่ยมงกุฎจักรพรรดินะคะ มงกุฎจักรพรรดินี่ด่างทุกใบนะคะ นี่ โตเป็นต้นโตมาปูว่าเขาด่างสวยนะคะจะออกเป็น เป็นยังไงอะเป็นออกชมพูอ่อนๆเป็น หน้าส้มๆนะคะดูต้นแม่นี่นะคะ มงกุฎจักรพรรดิกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองปวงชนมีสองต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะสองต้นในกระถางคุ้มนะคะเอามาเอามาจัดเซตเป็นราคารวมส่งเนาะนี่นะคะกระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นชมพูทวีปนะคะดูใบใหม่ออกมา ชมพูเลยนะคะชมพูจริงๆ ชมพูทวีปนะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะหลวงปู่ทิมกระถางที่สี่ นี่นะคะ เซตที่เก้านะคะเซตที่เก้าเซตต่อไปเซตที่สิบนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นปู่โสมนะคะปู่โสม นี่ ใครไม่มีเก็บได้เก็บเนาะ จะหมดอีกแล้วนะคะปู่โสม โตไม่ทันเลยกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองหลวงปู่ทิมนะคะหลวงปู่ทิม นี่นะคะกระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นนางรากสดนะคะ นี่ค่ะนางรากสดเทวีนี่ดูป้ายฮาบฮาบเลยเกือบฮาบเนาะนี่ กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นเวทมรกตนะคะเวทมรกตมีสองต้น เวทมรกตนะคะนี่อาจจะเปิดด่างมานะคะเป็นไม้ด่างขาวนะคะ กระถางที่สี่เซตที่สิบนะคะเซตที่สิบ เซตต่อไปเซตที่สิบเอ็ดนะคะเซตที่สิบเอ็ดกระถางที่หนึ่งจะเป็นมหาเศรษฐีนะคะมหาเศรษฐีดูใบใหม่นะคะ เขาก็ป้ายปะปลายมาอย่างนี้นะคะ ไซส์นี้ก็อัพขึ้นหกขึ้นแปดได้เลยเนาะมหาเศรษฐีนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นเจ้าปอแก้วนะคะเจ้าปอแก้ว อันนี้ติดชมพูมาเนาะ เป็นหน้านี้นะคะ เจ้าปอแก้วนะคะกระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นชมพูทวีปนะคะชมพูทวีป นี่นะคะป้ายสวยๆอย่างนี้เลยชมพูทวีปนะคะ กระถางที่สี่จะเป็นนพเก้านะคะนี่ใบใหม่เนาะ ออกเหลืองๆมาแล้วนะคะด่างขาวด่างเหลืองเนาะ นพเก้านะคะ เซตที่สิบเอ็ดนะคะเซตที่สิบเอ็ดเซตต่อไปเซตที่สิบสองนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นพรเจ้าสัวนะคะ นี่ ขายต้นเดียวก็ร้อยกว่าบาทแล้วเนาะนี่นะคะ พรเจ้าสัวนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นเทพสายรุ้งแผงนะคะจะเป็นตัวแผงเนาะตัวแผงเนี่ยเขาจะมีทั้งด่างขาวด่างเหลืองนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวให้ดู อันนี้ใบใหม่นะคะเนี่ยเป็นออกด่างเหลืองมา นี่นะคะเทพสายรุ้งแผงกระถางที่สอง กระถางที่สามพันดาวมีสองต้นในกระถางนะคะดูเม็ดดาวกัดสวยแล้วนะคะ นี่นะคะพันดาวกระถางที่สาม เอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอเนาะ กระถางที่สี่จะเป็นคุณหญิงทองม้วนนะคะ คุณหญิงทองม้วน นี่นะคะ เซตที่ เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองนะคะ เซตที่สิบสอง เซตต่อไปเซตที่สิบสามนะคะ นางรากสดนะคะ เอาไปขึ้นแปด ได้เลยเนาะ นี่ใบใหม่นะคะ นี่ป้ายสวยๆเลย นางรากสดเทวีนะคะ ตับนางสงกรานต์เนาะ นี่นะคะ ต้นโตแล้วนะคะ เอาไปอัพเลย กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นดวงอัมพรนะคะ ดวงอัมพรมีสองต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือกัดสีแล้วเนาะ ดวงอัมพรมีสองต้นในกระถางนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นนารีบูรพานะคะ กำลังตั้งท้องหลอดใหม่เนาะ นี่นะคะ นารีบูรพา กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นสีเทพารักษ์นะคะ สีเทพารักษ์เนาะ นี่ กระถางที่สี่ เซตที่สิบสามนะคะ เซตที่สิบสาม เซตต่อไปเซตที่สิบสี่นะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นโอ้ยแป๊บหนึ่งเนาะ เทพสายลุงนะคะ ด่างสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ เทพสายลุงนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นองค์หญิงอนัญญาพนาวันนะคะ อนัญญาพนาวันนะคะ ตัวนี้โตเต็มที่ก็ใบใหญ่นะคะ นี่นะคะ อนัญญาพนาวัน กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นชินบัญชรนะคะ นี่ไม้เก่ากัดสี ถ้ากัดสีมาแล้วคือสวยมาก นี่นะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นเศรษฐีพันล้านนะคะ นี่ ใบใหม่เป็นเหมือนจะเป็นด่างเหลืองมาเลยนะคะ นี่ นี่นะคะ ต้นแม่คือคลิปก่อนนั้นเหมือนพี่ก๊อฟพาไปดูนะคะ สวย ต้นแม่เขาด่างสวยมาก เซตที่สิบสี่นะคะ เซตที่สิบสี่ เซตต่อไป เซต เซตที่สิบห้าเนาะ เซตที่สิบห้า จะเป็นบอนกาบสองต้น เป็นตับจังหวัดสองต้นเนาะ คุ้มเหมือนกันนะคะ กระถางที่หนึ่งนี่นะคะ หลวงปู่ขาว สองต้นในกระถางนะคะ นี่ คุ้ม กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นพญานาคราชนะคะ พญานาคราชบอนกาบนะคะ พญานาคราช กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นจังหวัดพัทลุงนะคะ พัทลุง นี่ ใบแข็งมาก พัทลุงนะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ขอนแก่นก็หายากแล้วนะคะ นี่นะคะ ปกติขายเป็นต้นกระถางสี่ก็หนึ่งร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เซตที่สิบห้านะคะ เซตที่สิบห้า เซตต่อไปจะเป็นเซตพิเศษนะคะ เซตพิเศษมีสองเซตนะคะวันนี้ เซตพิเศษจะมีสามกระถางเหมือนกันนะคะ จะมีกระถางห้าให้หนึ่งกระถางเนาะ กระถางสี่สองกระถางนะคะ ราคา ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ ราคาจะสูงเพราะปูเอาต้นตัวนี้มาแบ่งเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะมีต้นไหนกระถางที่หนึ่งนะคะจะเป็นพรหมพิมานนะคะกระถาง ห้าจุดห้า นี่นะคะ ป้ายลึกๆป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะพรหมพิมานกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองนะคะราคาจะสูงเพราะตัวนี้นะคะดวงใจทศกัณฐ์เนาะ นี่นะคะเก็บได้เก็บนะคะ ปล่อยออกจากสวนไปแค่สามต้นเองนะคะนี่นะคะ ดวงใจทศกัณฐ์ นี่กระถางที่สอง เพราะว่าปูลงคลิปไม้ป้ายไม้ด่างกระถางห้าไปให้ต้นละห้าร้อยบาทนะคะ แต่ปูอยากให้จับจองกันเป็นเซตพิเศษเนาะนี่นะคะกระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นพรเจ้าสัวนะคะนี่ พรเจ้าสัวนะคะ เซตพิเศษที่หนึ่งนะคะเซตพิเศษที่หนึ่ง เซตพิเศษที่สองนะคะก็มีดวงใจทศกัณฐ์เหมือนกันราคาเท่ากันนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นชายชนนะคะหลอดใหม่มาก็แป๊ดเลยเนาะ นี่นะคะชายชนอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะคะนี่ชายชนกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองดวงใจทศกัณฐ์นะคะนี่ ดวงใจทศกัณฐ์ คนยังมีไม่เยอะเลยน่าจะไม่เยอะจริงๆเพราะว่าในกลุ่มก็คือ ไม่ค่อยเห็นใครขายนะคะแต่พอขายก็ราคาสูงเนาะ กระถางที่สามจะเป็นหนึ่งตะวันพันดาวนะคะไปเจอกระถางสี่มาหนึ่งกระถางนะคะนี่ นี่นะคะ ต้นแม่ก็สวยมากแล้วตอนนี้เนาะเซตพิเศษสองนะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มีไม้มาแบ่งปันประมาณนี้นะคะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ